เผยแล้ว เบื้องหลังสั่งปลด หลังมติมหาเถรสมาคม สั่งปลดเจ้าคณะสามรูป ก็ก่อให้เกิดแรงกระเพื่อม จากศิษยานุศิษย์มากมายเลยนะคะ สืบเนื่องจากกรณีที่รัชกาลที่สิบ ทรงมีพระราชดำริให้ปลดฟ้าผ่า เจ้าคณะจังหวัดสามรูป โดยสำนักพระราชวังได้มีหนังสือลงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กราบทูลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกความว่า
ช่องวังหลวง
ตามที่สมเด็จพระสังฆราชขอพระราชทาน พระราชดำริในการแต่งตั้งพระสังฆาธิการจำนวน สามสิบ รูป ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้แต่งตั้งพระสังฆาธิการจำนวน สามสิบ รูป ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัด และให้ถอดถอนพระสังฆาธิการจำนวน สาม รูป ออกจากตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดกาฬสินธุ์ออก และแต่งตั้งพระสังฆาธิการ สาม รูป ให้ดำรงตำแหน่งแทน จากพระราชดำริที่ผ่านมาทางมติมหาเถรสมาคมนั้น ทำให้เกิดการลุกฮือของศิษยานุศิษย์และประชาชน ในจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยที่วัดประชานิยม เขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นั้น ก็มีพุทธศาสนิกชน ญาติธรรม คณะสงฆ์ที่เลื่อมใสศรัทธา ได้นำแผ่นป้ายผืนผ้า คัดค้านไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับคำสั่งปลดของมหาเถรสมาคม ตลอดจนมีตัวแทนจาก สิบแปด อำเภอ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้ามาลงชื่อพร้อมถ่ายเอกสารบัตรประชาชน และก็มีนักการเมือง เครือข่ายองค์กร นักธุรกิจ พ่อค้า ภายในจังหวัดที่เลื่อมใสศรัทธาในพระเทพสารเมธี เจ้าคณะกาฬสินธุ์องค์เดิมกว่า หนึ่งพัน คนค่ะ
ช่องวังหลวง
พากันสลับแสดงความรู้สึกที่ไม่เข้าใจนะคะ และเชื่อว่ามีขบวนการแอบแฝงต่อคำสั่งปลดพระสังฆาธิการทั้งสามรูป โดยเฉพาะพระเทพสารเมธี เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ที่สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ โดยนายสมพงษ์สร้อยสนอ อายุ เจ็ดสิบ ปี ทายกวัดประชานิยม กล่าวว่า กรณีนี้เป็นการทำของผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาท่านเจ้าคุณบัวศรี เพราะท่านไม่รู้สึกยินดียินร้ายในเรื่องนี้แต่อย่างใด แต่ตนและผู้ที่เลื่อมใสศรัทธา รับไม่ได้ต่อคำสั่งปลด เพราะมีคำถามว่าปลดเรื่องอะไร ท่านทำอะไรผิด สิ่งที่ท่านบำเพ็ญเพียรมา มาเสียชื่อเพราะคำสั่งปลดนี้หรือ แต่เพื่อความสงบจะมีการลงชื่อให้ครบ หนึ่งแสน รายชื่อ เพื่อถวายฎีกา ขณะนี้มีพุทธศาสนิกชนมาลงชื่อแล้วกว่า หนึ่งหมื่น คน คาดว่าไม่กี่วันก็จะครบ จากนั้นก็จะเดินทางไปที่สำนักพระราชวัง เพื่อถวายฎีกาต่อในหลวงรัชกาลที่สิบ ให้พระองค์ทราบว่า ชาวพุทธจังหวัดกาฬสินธุ์ไม่ต้องการมติของมหาเถรสมาคมค่ะ